คนจังไรยังโกนี่ป้างหมายแต่งตัวเองก็เป็นไม่เฮ้ยหมดเป็นไฟไหม้เลยนะกุณไม่ยอดว่ะขนาดตัวมันสูงมันจะป้องสุดตัวโอ้โหกดยอดเลยเพื่อนไแดงมันว่าไม่ธรรมดาไม่แดงฉันรอบมากไม่แดงนี่ไงเอาแตตัเล่นดีเผยมาออกมาวาท่านี้วันนี้คลางี้

สนุกไม่ลับพูดมึงอ่ะไปเอาไปไหนอ่ะมันไปแล้วมึงย้อนทำไมล่ะแล้วไมาย้อนยังมึงทำไมอ่ะมึงมันพูดกูทำไมเนี่ยจะมาตุ้งมาตุรื่องประตูอยู่มึงอยู่นี่มีอะตัวยังไม่ไปอีกเหรอพวกมึงเก่งกันนักใช่ไหมเออมันก็พวกมึงเก่งกันนักแล้วลก็ทำไมเจอกับลูกพี่กูอ๋ลูกพี่พวกเนี่ยเออมึงนั่นแหละเป็นไปเหรอว่าไงมึงอ่ะไอ้หมวล้อมตัวเลย เอาแล้วเรื่องกูเดาดากูไม่ให้ดาบกูเดาดากูไม่ให้ดาบแบบนี้เราควรไายังไงรเน่ยตุกตีว่ะวะพวกกูแหละวกกูเปลี่ยนพวกมันน่มันเฟี้ยจริงเลยเดี๋ยวยังไปทาดิไไปไปไนี่ไปกินนแม่ไปไปเเออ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 เอ ฝากไว้ก ah ่อนด้วยนะฝากไว้ก่อนนะฝากไว้ก่อนนะฮะขอฝากไว้ก่อนให้ตายหายไปตั้ทีเล็กใหญ่เลยก็มามันจังเลยอะก็รักพูดไม่รู้เอะเอาไปดมาม อไรุี่ไม่เคยดินจริงๆๆ <c oughs> มคุณนึกว่าจะเดินออกลา